วิมาอีกแล้วครับ เมื่อกี้ผมเห็น สามพัน มันเข้านะ อู้ย โหเธอหวานเจี๊ยบ เอาเรื่องว่ะ โอ้โห อย่างนี้รักตายเลยครับไอ้กระต่าย ดอกนี้ได้มา สามพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท แม่งเดือดสัตว์ ไปกันต่อ
คำเตือน คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้อยู่กับผมบอยวันวันอีกเช่นเคยนะเพื่อนๆ และเหมือนเดิมเลยนะฮะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ผมก็อยากจะขออนุญาตนะ แนะนำกลุ่ม ไลน์ Open Chat ทางด้านขวามือสักนิดนึงนะฮะ นี่เลยฮะ ก็เป็นกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมานะ เพื่อให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ เข้ามาพูดคุยกันนั่นเองนะฮะ ว่าเกมไหนมันแตกดี เกมไหนมันไม่แตก เกมไหนควรไปเล่นตามหรือไม่ควรไปเล่นนั่นเองนะ และที่สำคัญที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ภายในกลุ่มนี้มีกิจกรรมแจกทุนฟรีตลอดทุกวันเลยนะ ไอ้แม่ย้อย หากเพื่อนๆท่านใดนะ สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มไลน์นะครับ หรือว่าเราเล่นกิจกรรม ก็สามารถกดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างนี้ได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมพิมพ์ว่ามาจากบอยวันวันนะฮะ หรือบอยเฉยๆก็ได้นะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมว่าเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าไป let's go ก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายนนะเพื่อนๆ เราก็มาอยู่กับเกม Fortune Rabbit กันอีกเช่นเคยนะครับผม หรือกระต่ายนำโชคนะ จะนำโชคหรือจะพาล่วงก็ไม่รู้นะครับวันนี้ ไป วันนี้มากับทุน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ผมขออนุญาตหลีเสียงเกมแป๊บนึงครับ เฮ้ย ทุน หกสิบ ขออภัยครับ ไปครับ เริ่มที่เบ็ดสอง หมุนออโต้ไปเลยครับ มาลุ้นนะครับว่าจะล่วงหรือจะรอดนะ อืม ได้มา สี่สิบ บาทฮะ ไปกันต่อ ได้มาอีก สี่สิบ บาทนะฮะ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วครับ ไม่ขาดทุนแล้วนะครับผม แต่อย่าเพิ่งได้ใจไป เดี๋ยวแม่งแดก เอ้ย มาอีกแล้วว่ะ ไม่ธรรมดานะฮะ โอ้โห ดอกนี้ได้มาร้อยยี่สิบเบ็ดสองนะ ชื่นใจ เฮ้ยดอกนี้ได้เท่าไหร่วะเนี่ย มัวแต่ดูดน้ำท่อม เฮ้ย มาว่ะ ดอกนี้ได้มาสองร้อยห้าสิบสี่บาทเบ็ดสองครับ โอ้ขออภัยฮะ เมื่อกี้ผมมัวแต่กินน้ำท่อม ไปกันต่อฮะ โดดไหม เรียบร้อยครับผม เข้า free spin นะฮะ แปดหมุน แปดหมุน เฮ้ย มาหน่อยดิ โดดทั้งที อีกสามทีสุดท้ายอะ ยังนิ่งอยู่นะ เออ มาเลยเว้ย สองร้อยยี่สิบหกบาท ดอกสุดท้ายอะ ใช้ได้นะครับ ได้มาสองร้อยกว่าบาทนะ พอรอบเบ็ดสอง เอ๊ะ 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 โดด free spin นะครับผม ปล่อยไหลไป ได้มาสองร้อยห้าสิบห้าบาทเบ็ดสองนะฮะ โอ้โห หวานเจี๊ยบ ไหลปุยหลุยไปเว้ย ไหลปุยหลุยไป ผมว่าวันนี้มันโดดเอาเรื่องเหมือนกันนะ เอ้ยแตกเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ โอ้ยดอกนี้ได้มาหนึ่งพันสี่สิบสองบาท เอาเรื่องว่ะเบ็ดสอง โอ้โห แม่งมาว่ะ ไหลไปเรื่อยๆนะครับ แม่งแตกอย่างเดือดอะ ดอกนี้ได้มาสองร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะฮะ ทุนแค่หกสิบตอนนี้บวกมา หนึ่งพันเก้าร้อยแล้วนะ ดอกนี้ก็ได้มาอีกเกือบสอง สองร้อยกว่าบาทนะ ยาวไปยาวไป ปล่อยหมุนไปครับ ปล่อยหมุนไป ได้มาสองร้อยหกสิบสองบาทนะฮะ ดอกนี้ได้มาหกสิบบาทนะฮะ เอาหน่อยลูกพ่อ ขึ้นไปสามต่อครับ มาหน่อยดิวะ นี่ไง พูดปุ๊บมาปั๊บ เป็นไงล่ะ แม่งแตกเอาแตกเอา ได้มาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะ อุ้ย มาอีกแล้วฮะ โอ้โห เข้าเกือบทุกไม้ ทำไมวันนี้มันเดือดจังวะ รอบก่อนที่มาเล่นยังไม่เดือดขนาดนี้เลยนะ โอ้โห ดอกนี้ได้มาสามร้อยสองสิบสองบาทนะครับ สามร้อยยี่สิบสองดิ เออ มาอีกแล้วฮะ ยอมเลยว่ะ แม่ง super mega โคตรบ่อย ดอกนี้ได้มาสามร้อยสามสิบสี่บาทนะฮะ ไปกันยาวๆเว้ย ไม่รู้จะพูดอะไรเลยเพื่อนๆ ชื่นใจ ดอกนี้ได้มาสามร้อยเก้าบาทนะครับ มาดิ โอ้โห ยอมเลยว่ะ ผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะแม่งแตกเดือดจริงครับ มาหน่อยลูกพ่อ มาเริ่มนิ่งแล้ว ไปอะขึ้นเบ็ดห้ากันต่อ ไหลไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆชิวๆไป ทุนแค่หกสิบได้มาขนาดนี้ก็เยอะแล้วนะครับ เอาจริงๆจะถอนก็ถอนได้เลยนะ มาหน่อยลูกพ่อ เอาหน่อยลูกพ่อ แม่งนิ่งว่ะ ไปขออีกแปดสิบทีครับ มาหน่อยเดี๋ยววะ มาหน่อยลูกพ่อ ผมสู้ครับ สู้ไม่ถอย ถอยทำไมอ่ะ ใส่สุดดิครับ พอเริ่มขึ้นเบ็ดแม่งเริ่มนิ่ง แต่ผมว่าแม่งมา เดี๋ยวแม่ง เดี๋ยวแม่งก็มาครับ มาหน่อยเพื่อน ไปขึ้นเบสสิบต่อ มาหน่อย โอ้โห ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะ แม่งเอา เอาผมยับ อีกสิบแปดที เอาไงดีถอดเลยดีไหมครับ อีกห้าสิบทีไป มาไหนเดี๋ยววะ ถ้าไม่มาผมถอนแล้วนะครับ เออ โอ้โห เป็นไง บอกแล้วมันต้องมา เบสสิบด้วยนะครับ นิ่งมาตั้งนานมาแตกดอกนี้ได้มา หนึ่งพันสามสิบห้า บาท เบสสิบ ฟื้นแล้วเว้ย ไหลปุยหลุยปลายครับ ขึ้นไปสามสิบต่อดีอย่างนี้ อย่าแผ่ว อย่าแผ่ว อืม สามร้อยหกสิบบาท หุย หุย ดอกนี้ได้เกือบสามพัน เอ้ย สามพันกว่า ไอ้แม่ย้อย เบสสามสิบอย่างมา โอ้โห ดอกนี้ได้มา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท เบสสามสิบนะเนี่ย มาเว้ย เออ หวานหวาน วันนี้แม่งเอาเรื่องว่ะ ดอกนี้ได้มา หนึ่งพันห้าร้อย บาท อืม สามร้อย ไหลไปเรื่อยๆครับ เฮ้ ยาวไป ยาวไป ได้มา เก้าร้อย บาท อุ้ย มาอีกแล้วครับ เมื่อกี้ผมเห็น สามพัน มันเข้านะ อู้ย โหเธอหวานเจี๊ยบ เอาเรื่องว่ะ โอ้โห อย่างนี้รักตายเลยครับไอ้กระต่าย ดอกนี้ได้มา สามพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท แม่งเดือดสัตว์ ไปกันต่อ เดี๋ยวขึ้นเป็นห้าสิบกันต่อเลยฮะ อย่าแผ่วผมบอกกันแล้ว บอกไปแล้ว บอกแล้วเฉย ลิ้นเป็นอะไรวะเนี่ยกู มาหน่อยลูกพ่อ อืม เต็มแผงฮะ ได้มา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไหลไปเรื่อยๆฮะ เป็นไง กำไรแน่นอนครับ ดอกนี้ได้มา สองพัน บาท ขึ้นเป็นร้อยเลยไหม ขอยังก่อนนะครับ ขออยู่เบ็ดห้าสิบก่อน อืม แครอท มาดิ โอ้โหเธอ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เหลือจะเชื่อนะครับ ทุนแค่หกสิบอะ ไล่เบ็ด จนแตกเป็นหมื่นเนี่ย วันนี้สุดจริง อืม สี่ร้อย เป็นไงล่ะ พันห้าป่ะ เออ ไปกันต่อฮะ หน้าทองเข้า เออกระต่ายทองกับวายครับ บอกได้เลยคำเดียวว่าเดือดสัตว์ ได้มา สองพันห้าร้อย นะฮะ ไปถึงเวลาแล้วเพื่อนๆ ถึงเวลาของเราแล้วครับ อุ้ยเมื่อกี้ ห้าพัน แต่ไม่เข้า โหถ้าเข้านะ อืม สองร้อยห้าสิบ มาหน่อยลูกพ่อ อย่านิ่ง อย่านิ่ง คือเวลามันแตะมันก็ได้เยอะนะ แต่เวลามันไม่จ่ายนี่อะดิ ลดเอา ลดเอารัวๆเลยนะ โอ้โห ไปขออีก ขอยังไม่ขึ้นเบสนะครับ มันนิ่งๆอ่ะ เออ กระต่ายทองเข้าฮะ มาหน่อย มาหน่อย มาหน่อยเดี๋ยววะ โอ้ย ผมเริ่มเสียดายแล้ว ดูงี้กูน่าจะถอน ดอกนี้ได้มา สองพัน บาทนะครับ มาหน่อยลูกพ่อ โอ้โห พอดีไหมวะเนี่ยกู ถอนเลยแล้วกันนะเพื่อนๆ นิ่งเลยวะ โอ้ยทำไมกูไม่ถอนแต่แรกวะ ช่างมันครับ ได้ขนาดนี้ก็พอใจแล้ว ทุนแค่หกสิบ แตกมาหนึ่งหมื่นกับอีกห้าบาท เดือดจริงไอ้แม่ย้อย ยังไงคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
ดูคลิปวันวันจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการรีวิวเกมในคลิปถัดไปนะครับ